เงินเข้า100,000 บาท
เงินเข้า100,000 บาทงั้นเหรอ
น้อง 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 นี่น้องโอนเงินมาผิดหรือเปล่า
คุณคะ คุณโอนเงินมาเกินแล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันโอนเงินที่คุณโอนเกินมาคืนให้คุณแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ใช่ครับ ก๋วยเตี๋ยว1ถ้วย ราคาแค่50 บาท แต่ว่าชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ย มันไม่สามารถวัดค่าได้หรอกนะครับ อิงฟ้า เงินที่ใช้หมุนในบริษัท ตอนนี้ยังเหลืออยู่เท่าไหร่
ทั้งหมด200,000 บาทค่ะเจ้านาย
แล้ว หนี้สินที่บริษัทของเราติดอยู่ล่ะ เท่าไหร่
เจ้านายคะ หนี้สินที่บริษัทของเราติดอยู่ ประมาณ20 กว่าล้านบาทค่ะ
วินาทีนั้น ผมเอง ก็มีความคิด ที่อยากจะจากโลกนี้ไปเลย แต่ว่า ตอนที่ผมเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณ ตอนนั้น ผมมีความรู้สึกอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวสักถ้วย
น้อง ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ
แต่ว่าตอนนั้น ผมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ตอนนั้น ผมก็ได้พนันกับตัวเองว่า ถ้าเกิดมีใครเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผม ผมจะกลับมาต่อสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
นี่น้อง ไม่เป็นไรหรอกนะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องเจอกับความลำบากกันบ้าง น้องไปนั่งก่อนสิเดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงน้องเอง มาแล้วจ้า นี่น้อง น้องรู้ไหมไข่เจียวจานเนี้ยเป็นไข่เจียวที่พี่เจียวสวยที่สุดในวันนี้เลยนะ งั้นก็แสดงว่าโชคชะตากับดวงของน้องเนี่ยกำลังจะดีขึ้นแล้วนะ อ่ะรีบกินสิ
ขอบคุณนะครับพี่
สู้ๆนะน้อง
หลังจากวันนั้น ผมก็ได้กลับไปสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ผ่านมา2 ปีแล้ว ชีวิตของผมก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาขอบคุณพวกพี่2 คนนะครับ
นี่น้อง ชีวิตของน้องดีขึ้นเนี่ยพวกพี่ก็ยินดีด้วยนะ แต่ว่า แค่ค่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวเนี่ย พวกพี่จะเก็บเงินน้องมากขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เงินพวกนั้นเนี่ยพวกพี่สองคนรับไว้เถอะ
แต่ว่า
พี่ครับ ผมคิดว่าพวกพี่สองคนเนี่ย ก็คงช่วยคนอื่นมาไม่น้อย ผมก็อยากให้ร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่ ช่วยคนอื่นให้ได้มากกว่านี้ ผมขอบคุณพวกพี่จริงๆนะครับ ที่ช่วยเหลือผมในวันนั้น
ไม่เป็นไรหรอกนะ